สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เสนอรายการ วิถีนักบริหารไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ฟังเคล็ดลับการทำงาน การบริหารและแนวทางการดำเนินชีวิตของนักบริหาร นักธุรกิจ ผู้ประกอบการ ที่ประสบความสำเร็จในทุกวงการ ในรายการ วิถีนักบริหารไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการวิถีนักบริหารไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกวันพฤหัสบดีหลังข่าว 14 น.ทาง FM 92.5 MHz AM 891 kHz นะคะเราจะมาพบกันเพื่อมาฟังประสบการณ์การทำงานการบริหารงานบริหารธุรกิจของบุคคลในแวดวงอาชีพต่างๆที่เขาได้ประสบความสำเร็จในการบริหารงานบริหารธุรกิจนะคะฟังแล้วท่านจะได้ประสบการณ์ของวิทยากรแต่ละครั้งนำไปปรับเป็นแนวทางในการบริหารงานบริหารธุรกิจหรืออาจจะใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตของท่านได้ไม่มากก็น้อยค่ะวันนี้ดิฉันปราณีศรีสุขใสมาพร้อมทีมงานนะคะคุณศิวพรแสนเสนาฝ่ายประชาสัมพันธ์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและฝ่ายเทคนิคของรายการคุณดนุโชติอุยเจริญค่ะเราก็จะมาพูดคุยกับวิทยากรวันนี้คือท่านที่เป็นเจ้าของบริษัท Green World Fruit Product จำกัดนะคะคุณปรีชาบรเศรษฐศิลป์ซึ่งบริษัทดังกล่าวนี้ก็เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำผลไม้ส่งออกทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณปรีชาในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะคะว่าได้ใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการทำธุรกิจดังกล่าวนี้ค่ะอย่างไรจึงสามารถที่จะ ทั้งส่งออกในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะซึ่งในขณะนี้คุณปรีชาก็พร้อมที่จะมาพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณปรีชาคะ
ครับสวัสดีครับคุณปราณีและผู้ฟังทางบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่องของธุรกิจนะคะคุณปรีชาอยากจะให้คุณปรีชาช่วยแนะนำประวัติของตัวเองนะคะว่าเป็นคนที่ไหนจบการศึกษาอะไรมาบ้างท่านผู้ฟังจะได้รู้จักคุณปรีชาก่อนค่ะ
ครับ ผมเองนี่เป็นคน ชาวสุรินทร์นะฮะโดยกำเนิดนะครับ
ค่ะ
ก็ เกิดประมาณปีพ.ศ. 2497 ตอนนี้ก็อายุประมาณ57 ปีนะครับ
ค่ะ
ครับ การศึกษาก็
และ
เรียนจบ ชั้นประถมปีที่7นะฮะ ครับ
ที่ไหนคะที่สุรินทร์เหรอคะ
ที่จังหวัดสุรินทร์นะโรงเรียนเทศบาล1แล้วก็ โรงเรียนเทศบาล1โรงเรียน 2503 ถึง ครับแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
จบป.7 ตอน 2510 นะฮะ
ค่ะได้เรียนต่อไหมคะ
ไม่ได้เรียนต่อฮะประสบการณ์ทั้งหมดเลยครับผมมักจะเรียกว่าเป็น
อ๋อ
ความรู้ที่เราได้มานี่เป็น มหาวิทยาลัยข้างถนนนะฮะ
อ๋อ
เป็นประสบการณ์ที่เราทำธุรกิจ ที่ถ่ายทอด จาก เตี่ยแม่มานะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทางครอบครัวทำ ธุรกิจด้านไหนคะ
ครับ เริ่ม ไม่ทราบจะเริ่มเข้าเริ่มในเรื่องของประสบการณ์ทางธุรกิจเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ
อยากจะถามว่าจากที่จบประถมปีที่7แล้วอะค่ะ
ครับครับ
คุณปรีชาบอกว่ามาทำธุรกิจกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะมาช่วยขายของนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ทำอะไรมาบ้างคะ
ก็ ในยุคแรกเนี่ย ในยุคที่ของรุ่นแรกนะฮะคนรุ่นแรกก็คือรุ่นของเตี่ยนะ เตี่ยผมนี่เขาจะชื่อเขียวนะฮะ จะเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป นะฮะในการค้าแต่นั้นก็จะเป็นการ ซื้อขายของป่านะฮะเป็นรายย่อยออกไปซื้อของตามบ้านนอก นะครับแล้วก็มาขายในร้านค้าใหญ่
อืม
ในเมือง
ค่ะ อืม
ซึ่งอยู่แถว ทางรถไฟนะครับ ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ผมเองก็
ค่ะ
พอหลังจากที่เรียนหนังสืออยู่เนี่ยป.5 ป.6 ก็เริ่มออกมาช่วยพ่อแม่ละ เริ่มช่วยพ่อแม่ระหว่างที่เรียนอยู่ป.5 ป.6 ก็ช่วยกัน
ค่ะ
ฝึกมาเรื่อยๆจน มาเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่ง ผ่านมาถึง เราเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาแล้วเนี่ยถึงได้มารับช่วงต่อในช่วงที่สอง ครับ
ค่ะ
ซึ่งผมว่าคอยพูดในขั้นตอนต่อไปดีไหม
ค่ะ
นะ
คือจากที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่มาตอนหลังก็มาทำธุรกิจตัวเองถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะตั้งตัว
รับไม้ต่อช่วงที่สองนะฮะเป็นรุ่นที่สอง
ค่ะ
ก็ยาวเหมือนกันถ้าจะนับตรงนั้นก็
ค่ะ ทำอะไรมาบ้างล่ะคะสั้นๆค่ะ
จาก 2510 มานี่เราเรียนรู้ประสบการณ์จากเตี่ยแม่มานี่ก็ ผ่านจากรุ่นเตี่ยรุ่นแม่นี่มาเขาซื้อของจากบ้านนอกเข้ามาขายในเมืองเนาะ
ค่ะ
จากนั้นมาก็มา ตั้งเป็นร้านค้าพอสะสมทุนได้ระดับหนึ่งก็ตั้งร้านค้าเป็น ร้านเจริญศิลป์ตอนนี้ก็ ค้าขาย พวก ซื้อเป็ดมานะฮะเป็ดมาเป็ดเขาเรียกเป็ดไล่ทุ่งนะฮะ
อืม
โอ้เป็ดไล่ทุ่งแล้วก็ ค้าขายเอาเป็ดไปฝากชาวบ้านเลี้ยง ชาวบ้านเขาได้ไข่มาก็เก็บมาส่งที่ร้านขาย
อืมค่ะ
ตอนช่วงขั้นตอนตรงนี้นี่ เตี่ยเขาจะเปิดเป็นร้านเจริญศิลป์นะครับร้านเจริญศิลป์ พอผ่านมา ระหว่างแถวช่วงหนึ่งที่เป็นช่วง ที่ เศรษฐกิจมันเริ่มเปลี่ยนแปลงขยายตัวประมาณ หลังจากสงครามเวียดนามไปนี่เศรษฐกิจมันจะเปลี่ยนแปลง พวกเป็ดพื้นเมือง พวกไก่พื้นเมือง มันก็จะหายไป มันจะมีไก่ก็เรียกไก่สมัยนั้นก็เรียกไก่กระทงนะฮะ
อ๋อค่ะ
ไก่กระทงก็มา
อืม
แล้วก็มาเรียกเป็นไก่พันเนื้อในทีหลังเนี่ย
ค่ะ
ช่วงหลังตรงนี้มาก็เลย เนื่องจากว่า สินค้าแบบเดิมๆที่มันหายไปก็ มีการมาทำฟาร์มก็
อืม
มาทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ กันนะครับสัตว์เศรษฐกิจ
ค่ะ
ของเรานี่มาเปิดเป็นชื่อปีชาฟาร์มนะครับ เลี้ยงไก่พันเนื้อ แล้วก็ฟาร์มหมู นะครับ
ค่ะ
ผ่านไปจนกระทั่งมาถึงประมาณ ปี 2529 นี่ผมก็รับไม้เต็มตัวละเป็นรุ่นที่สองนะครับ
อืม ค่ะ
รุ่นที่สองมาก็
ก็ยังเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์อยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ตอนนี้ หยุดแล้วฮะปี
อ๋อ
2539 นี่หยุดแล้วเนื่องจากว่า มีบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาควบคุมพื้นที่ทั้งหมดในประเทศละ
อ๋อ ค่ะ
ธุรกิจฟาร์มเราไม่สามารถจะเดินต่อไปได้ก็ คิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่มาเป็นทำเป็น อุตสาหกรรม SME นะฮะ
ค่ะ
SME ทำเป็นโรงงาน
เป็นธุรกิจด้านไหนคะ
เป็นพวกเครื่องดื่มรสผลไม้นะฮะ
อ๋อ
ครับชื่อบริษัท Green World Food Product
ก็คือปัจจุบันนี้
ที่เป็นจุดเริ่มต้นของรุ่นที่สองนะฮะ
อ่าค่ะ
ครับเราก็ยังคงใช้
ค่ะ
สัญลักษณ์สีเขียวนะฮะ ก็คือเตี่ยที่เขาทำมาเขาชื่อเขียว
อ๋อค่ะ
เราก็มา apply เป็นว่า
เป็น กรีนอื
Green World
ม
Food Product นะฮะ เป็นรับรุ่นใหม่ไป
ค่ะค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นที่มาว่าทำไมจึงได้ชื่อบริษัทว่า
ครับ
Green World นะคะค่ะ
ใช่ฮะ ครับครับ
ค่ะนี่ก็ถึงระลึกถึงชื่อของคุณพ่อนะคะค่ะ
ครับแล้ว
มาค่ะ
ฮะ พอตรงนี้มาเราก็ทำเครื่องดื่มตัวนี้ก็มามีส่งไปที่สวีเดน นะฮะอยู่ช่วงประมาณ10 กว่าปีแต่ปัจจุบันนี้หยุดละ แล้วก็มีออก ไปตามประเทศข้างเคียงนะครับ อย่างเช่นกัมพูชาแล้วก็ ลาว นะครับเพราะเราจะมีสินค้าเราตามแบรนด์กรีนเนี่ยกรีนเวิร์เนี่ย ตามแบรนด์กรีนนะฮะจะติดตลาดอยู่ที่เขตภาคใต้ของเรา นะครับ
อืม
เป็นแบรนด์ที่ติดตลาดภาคใต้ของเราแล้วก็กระจายสินค้าอยู่ในภาคอีสาน
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ก็จากปี 39 มาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 15 ปี
ที่ทำบริษัทนี้ขึ้นมานะคะ
นะ ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันนะฮะ
ทีนี้ ทีนี้อยากจะให้คุณปรีชาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังสักนิดหนึ่งคืออันนี้เป็นพื้นฐานเดิมจากธุรกิจเกี่ยวกับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ในที่สุดเราก็คือเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของ เครื่องดื่ม รดน้ำผลไม้นะคะ
ครับ
ช่วงนั้นทำไมเราเปลี่ยนจาก เลี้ยงสัตว์เนี่ยค่ะมาเป็น
ครับ
รดน้ำผลไม้คะ
โอ้ขอบคุณมากเลยคำถามนี้ดีมาก